สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามนะครับผลมาตามแนวทางนะครับลาวพัฒนานะครับวันที่ 30 เดือน 4 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางลาวพัฒนานะครับ ครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก 0 ถึง 9 คัดได้เหลืออยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับครับวันนี้ก็ถือว่าแนวทางนะครับ ผมก็ลงให้ล่าช้าหน่อยเนาะนะครับสำหรับแนวทางนะครับ ผมก็แจ้งสมาชิก FC ไปแล้วนะครับก็ไม่เสียเวลาเนาะมาดูกันเลยนะครับสำหรับวันที่ 30 เดือน 4 พ.ศ. 2568 นะครับลาวพัฒนาวันนี้ชุดปินผมให้ที่ 08 6 3 7ครับชุดวินนะครับ ผมให้ที่ 08637 นะครับ 08637 ส่วนเลขเด่นนะครับเลขเด่น <coughs> เลขเด่นผมให้ที่ 0 กับ 8 เลขเด่นให้ที่ 0 กับ 8 ครับ ส่วน ตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับ เน้นให้ก็คือเลข 0 นะครับ เลข 0ครับตำแหน่งเดิมนะครับ เลข 0 งวดที่แล้วก็ให้ไปเนาะนะครับ ก็ตำแหน่งเดิมแต่ว่าไปเข้าที่เลขล่างนะครับที่สปป.ลาวนะครับ แล้วก็ริมฝั่งโขงเนาะได้ที่ 64 นะครับ ส่วนตัวที่เราเล่นกันทั่วไปนะครับ ก็ถือว่าหลุดนะครับสำหรับแนวทางนะครับ ก็2รอบแล้วเนาะ2งวดแล้วนะครับ ที่ไปเข้าที่สปป.ลาวแล้วก็ริมฝั่งโขงนะครับ ครับก็มาดูวันนี้นะครับ <coughs> ตัวที่ผมจะเจาะให้นะครับ ก็เจาะที่เลข 0 นะครับ 3 ชุดนะครับ ชุดแรก 06 03 07 นะครับ 06 03 แล้วก็ 07 นะครับ ส่วนท่านต้องการเพิ่มเติมนะครับ ก็จับเอาในชุดวินเลยนะครับ ก็ยึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับ ตัวที่ผมไม่ได้จับก็คือเลข 8 นะครับ เป็น 86 83 หรือ 87 นะครับ ส่วน 3 ตัวนะครับ 3 ตัวผมจับให้ที่ 3 ตัวนะครับ 4 0 406 506 ชุดที่ผมกันให้นะครับ ก็จะเป็น 703 ครับ 703 ตัวกัน 3 ตัว กับ 3 ตัวนะครับ ตามนี้เลยนะครับ 3 ชุด ตัวที่น่าเล่นที่สุดวันนี้ก็คือชุดนี้นะครับ อ๋อ ชุดรองนี่ขออภัยครับ นี่ชุดรอง 703 ชุดที่เน้นในที่สุดคือชุดนี้นะครับ 406 นะครับ 406 นี่เป็นตัวรองนะครับ ก็ 3 ชุดใครจะเลือกเอาตัวไหนก็เอาเลยเนาะนะครับ แต่วันนี้นะครับ ตัวที่น่าลุ้นที่สุดคือชุดนี้นะครับ 06 กับ 03 ก็มาลุ้นกันนะครับ ว่าแนวทางจะเดินต่อไหมนะครับ ตามหลักและแนวทางนะครับ ถ้าว่าการนำไปใช้แต่ละที่นะครับ ผลออกมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ผลที่เหมือนกันก็คือเลขล่างนะครับ หลักพันกับหลักร้อยนะครับ เลขล่างหลักพันกับหลักร้อย แล้วก็บนนะครับ 3 ตัวนะครับ ที่เหมือนกัน ส่วนเลขล่างนะครับ ที่ฝั่งลาวแล้วก็ริมฝั่งโขงนะครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้ที่หลักแสนกับหลักหมื่นนะครับ ออกเลขล่างนะครับ ครับ แนวทางก็มีแค่นี้นะครับ วันนี้ก็ลงให้คลิปสั้นๆ สำหรับสมาชิก FC ทุกท่านนะครับ ก็ยังไม่พร้อมไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับ กับการอัดคลิปนะครับ ผิดถูกประการใดผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก FC ทุกท่านด้วยนะครับ ครับ ท้ายนี้นะครับ ผมก็ขออวยพรให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับ ในวันที่ 30 นะครับ เดือน 4 นะครับ พ.ศ. 2568 นะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับ ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ